สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็ขอเป็นคลิปที่มาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะ ชื่อตู่นะคะ ตอเต่าสระอูจัตวา ชื่อจะแปลกๆนิดนึง เป็น Admin ช่อง YouTube ที่ชื่อว่าช่องชุมชนต้นแบบ 5D นะคะ แล้วก็จะมาขอบคุณทุกคนด้วยที่ติดตามรับชมรับฟังทุกคลิป แล้วก็ ขอบคุณที่มาช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด มาคอมเมนต์กันนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วตอนทำตอนแรกอะค่ะ คือไม่คิดว่าจะมีคนตามเยอะเป็นพัน เอาจริงๆมันจะยอดก็ไม่ได้เยอะเท่าช่องอื่น แต่ก็คือเกินความคิดของเราไปเยอะ คือตอนตั้งอะค่ะ คือข้างในหรือว่า Higher Self ของเราเขาให้ชื่อนี้มา เราก็ตั้งไปตามนั้นเลย ไม่ได้ผ่านกระบวนการคิดของหัวสมอง หรือว่าประมวลผลเลยว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ คือเขาให้มาเราก็ทำ แล้ววันแรกที่ตั้งก็คือไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองจะต้องพูดเรื่องอะไรบ้าง รู้แต่ว่าอยากจะแชร์ประสบการณ์ตื่นรู้ แล้วก็สิ่งที่ตัวเองเจอมาทั้งหมดว่า เจออะไรตื่นยังไง ตื่นรู้ยังไง มีขั้นตอนยังไงกับการตื่นรู้บ้างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยHigher Self เนี่ยเขาจะมาให้เน้นย้ำในเรื่องของ การเชื่อมต่อกับ Higher Self เอง ตอนเราตั้งเราก็ไม่รู้เลยค่ะ <laughs> ว่าเขาให้มาพูดแบบย้ำว่าแบบทุกคนจะต้องเชื่อมต่อกับตัวตนของตัวเองให้ได้ หรือว่าตัวรับสัญญาณกับ Higher Self ให้ได้ คือเชื่อมต่อและดาวน์โหลดข้อมูลมา ให้ได้ว่าตัวเองต้องทำอะไร แล้วก็ต้องเน้นย้ำกับทุกคนเรื่องของจิตมนุษย์เราเป็นโปรแกรม เพราะว่ามันจะผลักให้ทุกคนหลงทาง แล้วคิดว่าตัวเองมีตัวมีตนบนโลกมนุษย์ ถ้าทุกคนนะสามารถเข้าไปสู่ จิตวิญญาณของเราได้จริงๆอะค่ะ หรือ Higher Self ของเรา หรือตัวตนที่แท้จริงของเราได้จริงๆอะคือเราจะรู้เลยว่าการทำงานของจิตมนุษย์อะที่เราเรียกอะ มันจะทำงานเป็น เหมือนโปรแกรมที่ถูกเซตจริงๆ ก็คือมันจะดึงเรื่องที่เราเคยเจอเป็นประสบการณ์ตั้งแต่เด็กหรือไม่ก็ชาติภพที่แล้วอะแต่เราจำไม่ได้หรอกค่ะ แต่ว่าเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยพอเจอเรื่องนี้ทำไมเราถึงเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ย เราจะรู้สึกว่าแบบเรื่องนี้มันทริกเกอร์ มันทำให้เรารู้สึกเอาความเจ็บปวดนั้นอะกลับคืนมา ถ้าของชาติที่แล้วเราถูกให้ลืมหมดค่ะ แต่ว่ากรรมมันจะยังติดอยู่ หรือว่าเรื่องนั้นมันจะยังติดอยู่ ใน จิตมนุษย์ของเราอยู่ เพราะว่าถึงเวียนว่ายตายเกิดจิตมนุษย์เนี่ยมันก็จะยังวนเป็นโปรแกรมที่ซ้ำๆกับตัวเราอยู่อย่างนั้นนะคะ แต่ว่า สิ่งที่เราจำได้เนาะ เราขอพูดสั้นๆว่าสิ่งที่เราจำได้มาตั้งแต่เด็ก หรือสิ่งที่เราเป็นประสบการณ์ตั้งแต่เด็ก อารมณ์ ข้อมูลต่างๆ ภาพต่างๆ มันถูกบันทึกอยู่ในจิตมนุษย์หมด เพราะฉะนั้นเมื่อเราไปเจอสิ่งที่กระตุ้น เป็นภาพ เป็นบุคคล เป็นอะไรก็แล้วแต่มากระตุ้นทำแบบนั้นอีกกับเราอีกอะค่ะ มันจะทริกเกอร์ให้จิตมนุษย์ของเรา ดึงข้อมูลเหล่านั้นกลับมาใหม่ มาทำให้เราเจ็บปวดทั้งๆที่ในปัจจุบันขณะเรามีความสุขดีเราอยู่ในสติของตัวเองแต่พอข้อมูลมันเข้ามามันดึงข้อมูลเก่าออกมาให้เรารู้สึก เราก็จะกลับไปเจ็บปวดกับสิ่งนั้นอีกแล้วถ้าเราไม่ได้เชื่อมต่อ Higher Self ตัวเองหรือว่าตัวสติของตัวเองอะค่ะเราจะไปเป็นมันดึงไปเป็นมันคือแบบอยู่ดีๆก็ไปเจ็บปวดเป็นมันยาวเรื่องยาวเลยคือกลายเป็นว่าเราไม่อยู่ในจิตปัจจุบันเพราะฉะนั้น Higher Self ไม่ใช่คนอื่นเลยนะคะเขาคือจิตปัจจุบันของคุณเขาคือตัวสติของคุณตัวผู้รู้ตัวสังเกตการของคุณเมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกถึงตัวใครสักคนที่เขาเหมือนกับเวลาเราคิดกำลังฟุ้งซ่านอยู่อะแล้วอยู่ดีคุณคิดเอ้ยอย่าไปคิดถึงมันเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบ คิดอะไรก็ไม่รู้เหมือนรู้ตัวเองค่ะว่าแบบตัวเองกำลังฟุ้งซ่านอยู่อันนั้นแหละค่ะ Higher Self ของคุณเขาคือผู้รู้ของคุณว่าแบบคุณกำลังแบบ ไปฟุ้งซ่านเรื่องนู้นคุณกำลังไปฟุ้งซ่านเรื่องนี้คือเขา คือตัวคุณอะคือตัวสติของคุณอะคือเขาไม่ได้อยู่ไกลจากคุณเลยคุณแค่ต้องฝึกมองอารมณ์ของจิตมนุษย์ให้ออกมองมนุษย์ให้ออกมองไอ้ความเป็นมนุษย์ของคุณให้ออกว่ามันดึงคุณไปอยู่เรื่องไหนเจ็บปวดกับเรื่องอะไร แล้ว ถ้าคุณอยากจะให้ตัวเองรักษาลึกก็คือมันก็อาจจะ เดี๋ยวเราไม่พูดเรื่องนี้ดีกว่าคือมันจะต้องมีการเยียวยาระดับลึกเพื่อแก้ไขแผลนั้นอีกหรือว่าคุณจะเอาตัวเองมาอยู่จิตปัจจุบันคุณก็แค่ มาอยู่กับ Higher Self ของคุณแล้วก็บอกว่าจุดนั้นไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตฉันแล้วก็แค่บอกแค่นั้น แล้วพอบอกมันไปซ้ำๆอะค่ะจิตมนุษย์มันจะเชื่อว่าไอ้ข้อมูลนั้นอะมันไม่มีผลอะไรกับคุณแล้ว เวลามันแสดงให้คุณเห็นอะคุณก็จะไม่รู้สึกกับมัน ต่อให้มันเป็นประสบการณ์ที่ เคยเกิดขึ้นในชีวิตคุณจริงๆแต่ว่ามันไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกแล้วนะคะคุณหลอกโปรแกรมมนุษย์ไปแล้วว่าคุณไม่ได้รู้สึกกับมันแล้วเพราะฉะนั้นความรู้สึกนั้นในโปรแกรมมนุษย์มันก็จะหายไป เราถึงบอกในคลิปก่อนหน้านี้พยายาม รีเซ็ตข้อมูลโปรแกรมตัวเองใหม่ ดึงแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาตัวคิดดีทำดีพูดดีแล้วก็เริ่ม manifest สิ่งดีๆให้กับตัวเองคือคุณอาจจะคิดว่าคุณอยากได้บ้านได้รถเรื่องวัตถุ ก็ได้ค่ะคุณไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ เฮ้ยวัตถุมันเป็นสิ่งคุณอย่าไปมองในแง่ลบกับวัตถุหรือเงินค่ะคุณจะต้องลบกันมองในแง่ลบกับสิ่งนี้ก่อนคุณถึงจะเรียกความอุดมสมบูรณ์ให้กับตัวเองได้ คือมนุษย์อะจิตมนุษย์อะเขาอาจจะเก็บประสบการณ์เรื่องร้ายๆมาตั้งแต่ตอนที่คุณยังเป็นเด็ก หรือว่าเป็นกรรมตั้งแต่ชาติที่แล้วก็ตามแต่ แต่สิ่งที่เราบอกไปอะค่ะเขามีความสามารถพิเศษคือเขาคือผู้สร้างร่วมกับจักรวาลไม่ว่าเขาเก็บอะไร ในจิตมนุษย์ก็แล้วแต่มันเก็บอะไรก็แล้วแต่ พอจักรวาลเห็นอะเขาก็จะสร้างตามที่จิตมนุษย์เก็บ คุณจะต้องเริ่ม manifest ข้อมูล reset ข้อมูลใหม่ในจิตมนุษย์ของคุณเช่น คุณได้รับความขาดแคลนมาตั้งแต่เด็กแล้วคุณก็กรอกข้อมูลไปซ้ำๆในจิตมนุษย์ตัวเองว่าแบบฉันขาดแคลนฉันขาดแคลนไม่มีวันได้หรอกไม่มีวันได้หรอกคุณต้องเริ่มเปลี่ยนใหม่เป็นว่าฉันอุดมสมบูรณ์แล้วฉันอุดมสมบูรณ์ แล้วก็ พูดอะไรก็ได้ค่ะใส่ข้อมูลอะไรก็ได้ที่คุณต้องการให้คุณเชื่ออย่างนั้นจริงๆแล้วก็ใส่ emotion ของความกตัญญูหรือว่าการขอบคุณทุกสิ่งที่คุณได้รับขอบคุณจักรวาลขอบคุณทุกสิ่งที่ฉันได้รับคือใส่อารมณ์ใส่ emotion กับสิ่งนั้นว่าได้รับแล้วแล้วก็สร้างภาพในหัวค่ะสร้างภาพในหัวว่าคุณได้รับสิ่งนั้นแล้ว จินตนาการเอาเลยว่าได้รับแล้วเป็นแบบไหนนู่นนี่นั่นหรือถ้าใครจินตนาการไม่เก่งคุณก็อาจจะไปเอาภาพในอินเทอร์เน็ต มาปริ้นแล้วก็แตะที่ตรงหัวนอนหรือตรงไหนก็ได้ที่ทำให้คุณอะมองเห็นแล้วบันทึกข้อมูลลงไปในมองเห็นด้วยตาค่ะแล้วให้ตามันบันทึกข้อมูลลงจิตมนุษย์ทุกวัน แล้วข้อมูลนั้นมันจะไปอยู่ที่จิตมนุษย์เหมือนคุณแบบ capture ภาพนั้นลงไปที่จิตทุกวันนะคะจิตมนุษย์ทุกวัน แล้วมันจะจิตมนุษย์มันจะจำว่ามันมีอยู่แล้วมีของสิ่งนี้อยู่แล้วหรือคุณจะจินตนาการว่ามีอยู่ในจินตนาการคุณทุกวันแล้วจิตมนุษย์สักวันหนึ่งจิตมนุษย์มันจะจำแล้วจักรวาลก็จะไปจับ มาจับที่จิตมนุษย์ของคุณว่าคุณมีอะไรแล้วพอเกิดเขาเจอสิ่งที่คุณสร้างเอาไว้แล้วอะสิ่งที่คุณบันทึกมันพอจิตมันเชื่อแล้วบันทึกลงไปใช่ไหมคะจักรวาลเห็นปุ๊บอ่ะคุณมีสิ่งนี้แล้วเขาก็จะสร้างออกมาในโลกภายนอกค่ะแต่ก็อย่าลืมว่าเวลาที่เขาจะสร้างมาได้ร่างกายคุณก็ต้อง take action เหมือนกัน take action ก็คือสมมติเขาให้เส้นทางคุณเพื่อจะสร้างสิ่งนี้ได้คุณก็ต้องเดินตามไปที่จักรวาลเขาเสกให้จักรวาลเขาสร้างเส้นทางมาให้คุณได้แต่คนที่ต้องเดินคือคุณค่ะ เขาไม่สามารถที่แบบเสกเข้ามาเหมือนแบบเวทมนต์ว่าเสกสิ่งนี้มาต่อหน้าต่อตาไม่ได้คุณจะต้องทำอะไรสักอย่างให้มันมาเป็นของคุณนะคะคือเขามอบเส้นทางให้คุณสมมติว่าคุณอยากได้รถคุณก็ต้องเดินไปซื้อรถใช่ไหมคะมันก็ต้องมีการเหตุการณ์ที่ต้องแบบ take action กับสิ่งนั้นถ้าอยากได้บ้านคุณก็ต้องไปหาบ้านคุณก็ต้องหาเงินเขาจะมอบเส้นทางให้คุณค่ะแต่คุณแค่ต้อง สร้างมาจากภายในจิตคุณก่อน ประมาณนั้นอันนี้คือคร่าวๆก่อนละกันเพราะว่าคลิปนี้จริงๆจะตั้งใจจะมาแนะนำตัวแล้วเดี๋ยวอีกคลิปนึงเดี๋ยวเราพูดเรื่องนี้ให้ฟังดีกว่า โอเคค่ะยังไงขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วก็เป็นกำลังใจจริงๆสำหรับคนที่อยู่ในเส้นทางของการตื่นรู้แล้วก็กำลังจะเข้า Soul Mission ของตัวเองอย่าลืมเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงของคุณเชื่อมต่อกับสติของคุณแล้วก็ Higher Self ของคุณนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จบนเส้นทางของจิตวิญญาณนี้ค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังวันนี้บ๊ายบายค่ะ